โอเค
ถือว่าช่วงหลังๆเนี่ย คนตามความฝันมันเยอะเว้ย กูเลยรู้สึกว่า คนที่แบบตั้งใจทำงานเนี่ย แม่งเท่มากเลย
มันเป็นกระแสจริงๆนะที่แบบ จะทำอะไรบางอย่างของตัวเอง ช่วงนี้มาแรงเหมือนกับว่า
เออ จริง
ถ้าไม่ทำแล้วมันจะแบบ
ๆเสียการมีชีวิตหนึ่งชีวิตไปอะไรเงี้ย
เออ
แต่หารู้ไหมว่าคนที่ยอมละทิ้งความฝันเพื่อความสุขของครอบครัวเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
นี่ไงล่ะ
มันอันนั้นมันไฟบังคับป่ะ
ค่ารถยนต์รถไฟรถมอเตอร์ไซค์ระยะทางทำงานต้องเดินทางไกล จ่ายเท่าไรไม่เคยพอ ค่าน้ำไฟค่าใช้โทรศัพท์ที่เก็บเงินทันทีเมื่อมีคนรับ ให้จ่ายเท่าไรไม่เคยพอ
พอเราเข้ามหาลัยอย่างแรกเราอยากทำวงดนตรีเราพยายามรวมเพื่อนทำวงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะประหลาดหน่อยเพราะว่าเราอยากทำวงกีตาร์ band แต่ว่าในยุคนั้นน่ะมันเป็นวงที่แบบมีแต่วงที่เล่น nu metal น่ะมันทำให้เราหาเพื่อนที่แบบเข้าใจ ทิศทาง vision ของเราอะยาก เราก็เลยเล่นดนตรีในคณะอยู่ประมาณปีนึงมั้งปีกว่าๆแล้วก็แบบล้มเลิกไปเพราะว่าเข้ากับเพื่อนไม่ได้
ภูมิจิตก็ ตั้งด้วยความบังเอิญนะครับที่จริงแล้วสำหรับตัวผมเองนะเพราะจริงๆแล้ว อย่างแบบถึงแม้เราจะเป็นคนฟังเพลง แบบยุคที่เฟื่องฟูเลยคือยุค alter เฟื่องฟูที่แบบว่าเป็น มีวง หน้าใหม่ๆอินดี้ในยุคนั้นที่แบบอยู่ๆก็ดังขึ้นมาอย่างแบบ Modern Dog อย่าง พลาว ในยุคนั้นมี Holly Berry มีฟีเตอร์อะไรเงี้ยที่แบบชอบ
พอเคียงแขนกันเกลียวกลมตลอดไปเราคงสดใสที่ทำให้เราคู่กัน
มาวันหนึ่งเราก็เจอเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งมันมี vision คล้ายๆเรา แล้วเราก็เลย เดินทางนั้นมาเรื่อยๆก็คือ เมื่อเราเจอไอ้การอ่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เราตัวผมเองผมว่ามันเป็นโชคชะตาที่แบบได้มาเจอพุทธซึ่งเป็นนักร้องนำแล้วก็ พุทธเป็นคนที่แบบ มีไฟในการจะตั้งวงมากเหมือนเขาก็แบบฟังพวกเพลงทั้งวงที่ผมเอ่ยมาแล้วอย่าง Modern Dog อย่าง Club อย่าง Plow แล้วเขาก็ชอบมากแล้วก็ รวมถึงพวกวงฝั่งอังกฤษด้วยอย่างยุคนั้นก็แบบ Radiohead Blur Oasis อะไรพวกนี้ที่แบบ เป็นคลื่นลูกใหม่เลยแล้วก็แบบ พุทธก็ชอบมากแล้วเหมือนพุทธก็แบบมีความฝันว่าแบบอยากจะทำวงของเขาเองอะไรเงี้ย
ในตอนนั้นช่วงที่เราได้เจอกับ ภูมิจิตเนี่ยเป็นช่วงที่ element ต่างๆของ วงการอินดี้เนี่ยมันเริ่มจะเติบโต เริ่มมีคอนเสิร์ตอินดี้เยอะขึ้นตามที่ต่างๆในห้างในผับในร้านอะไรพวกนี้เริ่มมี community เยอะขึ้นโคอินดี้จัดมาประมาณครั้งที่2อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็เริ่มมีการเล่นดนตรีเยอะขึ้นตอนนั้นมีหลายแก๊งนะมีโคอินดี้มี Music Help นี่คือ2แก๊งใหญ่ๆคือตอนนั้นยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของการที่จะมีค่ายเพลงใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นยุคเราว่าเป็น indie wave คือยุคที่2ยุคแห่งการเติบโตของ A Day Fat Radio และคำว่าที่เขาเรียกกันว่าเด็กแนวเนี่ยเป็นยุคที่แห่งการเติบโตของสิ่งเหล่านี้มีงาน Fat Fest ม
Life in a Day
ี Life in a Day เนี่ยยุคราวๆเนี้ย Paradox ตอนนั้นก็น่าจะเป็นอัลบั้ม On the Rainbow แล้วก็อัลบั้ม Freestyle Modern Dog ก็ออกอัลบั้ม Love Me Love My Life อะไรเงี้ย
เราว่าเราทำเพลงป๊อปมาตลอด แต่ว่า เราเข้าใจว่า define ของคำว่าป๊อปของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน คือ ถ้าอยู่ในเมืองไทยก็หลายคนจำแนกเพลงป๊อปว่ามันคือคนที่หน้าตาดีๆมาร้องเพลงรัก เพราะอาจจะเต้นได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราเพลงป๊อปมันคือเพลงที่ สื่อสารเรื่องที่คนทั่วไปเข้าใจได้ ถ้าแบบเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ควรจะเป็นเพลงได้อะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆคอร์ดเพลงเราไม่ยากเลยใช้คอร์ด major minor ธรรมดามากซึ่งมันก็เป็นมาตรฐานของเพลงป๊อป3คือเพลงเราไม่ได้ซับซ้อนโครงสร้างเพลงมันอาจจะดูยากหน่อยแต่ว่าเราอะทำความซับซ้อนอะให้มันฟังดูง่าย นั่นแหละแต่ว่าถ้าอิทธิพลอื่นๆเราก็แบบ มันก็เหมือนที่เราฟังมาตั้งแต่เด็กอะทั้งแบบเพลงป๊อปเพลงร็อก alternative British rock เพื่อชีวิต ลูกทุ่งหมอลำอะไรเงี้ยมันก็เราก็แบบหยิบส่วนผสม นู่นนั่นนี่มาลองทำเป็นอาหารสักจานอ่ะซึ่งไอจานนั้นมันเรียกว่าภูมิจิต
ไอ้ที่เราชอบเนี่ย มันเสือกไม่ใช่ รสนิยมที่คนส่วนใหญ่เขาชอบอ่ะ คือสิ่งที่เราทำ เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันดีแต่คนทั่วไปเขาก็ยังรู้สึกว่า เพลงอะไรวะ เนี่ยอย่างเพื่อนเราเพื่อนสมัยมัธยมมาเจอกันตอนโตก็แบบเนี่ยวงภูมิจิตเนี่ยเพื่อนเนี่ย เล่นเพลงแปลกๆหน่อยอ่ะ มันแปลกยังไงวะ
ไม่มีเธอ มีแต่ฉัน
แปลกเหรอ
เราเป็นคนที่ เกือบจะอยู่ตรงกลางระหว่างความอินดี้และความที่ mass หมายถึงว่าเราอย่างภูมิจิตเองเนี่ย ก็เลือกที่จะทำเพลงที่ไม่สนใจชาวบ้านเลยชอบทำเพลงที่ตัวเองฟังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกันเราจะมี attitude ความคิดที่เรารู้สึกว่า เรายังอยาก mass เรายังมีความที่ เรายังอยากแบบ มวลมหาชนน่ะเรายังมีความหมู่มวลอยู่เรายังมีความ อยากจะเข้าใจในหมู่มวลมหาชนอยู่ เราแต่ขณะเดียวกันอีกครึ่งหนึ่งของเราเองเราก็ยังอยากที่จะ ถ้าให้ใช้ศัพท์ที่ไม่ค่อยอยากจะใช้เลยก็คือว่าเราก็ยังอยากอินดี้อยู่อะ
ในคืนนี้มีหมู่ดาว ทำให้ใจฉันหวั่นไหว ปล่อยใจให้ล่องลอยไปแสนไกล
เรามาคิดดูถ้าเราสู้ต่อล่ะทำไมตอนนั้นเราไม่สู้ต่อเราแบบทำไมตอนนั้นเราอ่อนแออะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกเสียดายนี่เป็นอีกหนึ่งจุดของชีวิตที่เสียดายเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราคิดว่าถ้าเราตั้งใจกับแสงระวีตอนนั้นเหมือนกับที่เราตั้งใจตอนทำ demo แบบ Hot Wave อะ เราว่าเราก็คงทำได้เหมือนกันในตอนนั้นนะแต่พอมันพลิกมาเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้เสียดายอะไรมากมายแค่รู้สึกว่าตอนนั้นเราแค่บอกกับตัวเองว่าเราจะไม่อ่อนแอแบบเหมือนตอนนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ย
หลับได้เลย
ตอนนั้นเรายังคิดอยู่ว่า เรายังสามารถทำดนตรีเป็นอาชีพได้เรายังสามารถที่จะ ไปเล่นคอนเสิร์ตทัวร์ตามจังหวัดนู้นนี้นั่นมีตรงมีตังซื้อบ้านแบบพี่หนุ่มกะลาคือตอนนั้นเราเอาวงกะลาเป็นไอดอลมากเลยคือเราเห็นแบบว่าเราเห็นศิลปินที่เขาแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังอยากเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้จะบอกตรงก็ยังอยากเป็นอย่างนั้นอยู่
แต่เราคิดว่าเราจะได้เงินกับมันนะ แต่เราไม่ได้คิดถึงว่าเลี้ยงชีพอะแต่เราแค่คิดว่าเราทำวงดีๆแล้วก็เราคิดว่าเฮ้ยวงดีๆมันก็น่าจะทำรายได้ให้เราได้เองแหละแต่ว่าพอตอนแรกเลยเนี่ย เราทำซิงเกิลแรกขายที่งาน Fat Festival ครั้งที่2ซิงเกิลมากมายก่ายกองนะอันนี้เป็นการแบบ explore ความคิดครั้งใหญ่ ครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่าเราไม่เคยต้องผลิตสินค้าเพื่อขายเองใช่ป่ะเราก็ต้องมานึกว่า ไปปั๊มแผ่นที่ไหน บันทึกเสียงค่าบันทึกเสียงเท่าไหร่ ปกเนี่ยจะต้องพิมพ์ที่ไหน กล่องเนี่ยซื้อของถมควรจะซื้อกี่กล่องมันถึงจะถึงจุดคุ้มทุนอะไรเงี้ยเราก็มารวมทั้งหมดเป็นตัวเลข อ๋อ แล้วก็แบบพอรวมทั้งหมดเป็นตัวเลขก็ต้องตั้งราคาขาย อ๋อ ตั้งราคาขายปุ๊บก็ต้องหาวิธีขายอ๋ออะไรเงี้ยมันก็จะแบบอ๋อมันจะมีเรื่องแบบอ๋อใหม่ๆเรื่อยๆตอนทำไอ้นี่ครั้งแรกอะแต่ว่ามันเป็นโชคดีที่เราได้ทำเองกับมือทุกขั้นตอนอะมันเลยทำให้เราแบบเข้าใจเรื่องหนึ่งซึ่งเราไม่เคยเข้าใจมาก่อนคือต้นทุน คือการเป็นศิลปินเนี่ยต้นทุน มีต้นทุนแล้วก็การทำแผ่นสักแผ่นเนี่ยมันมีต้นทุน อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ทำให้เราเข้าใจจากนั้น เราก็พยายามหาค่ายเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการ cover ต้นทุน
ด้วยรสนิยมของค่ายด้วยมั้ง เพราะว่า เอาจริงๆเพลงเรามันก็ ค่อนข้างแปลกอย่างที่เขาบอกกันนั่นแหละ เราไม่รู้ว่าค่ายเขา จะเอาเราไปทำ อะไรบ้างอะไรเงี้ย
ในวงการดนตรีเนี่ย การไปอยู่ค่ายเนี่ยมันก็จะมี สองแบบ ก็คือ ไปอยู่ค่ายแล้วก็เหมือนเราเป็นสินค้าซึ่งค่ายเขาจะมองภาพใหญ่กว่าเราใช่ปะแล้วเขาก็ดูว่าเอ้ยสินค้าอย่างเราเนี่ย ควรจะปรับปรุงเป็นยังไงเพื่อไปสู่ตลาด กับอีกอันหนึ่งก็คือเฮ้ยเนี่ยเราเป็นเราอย่างเงี้ยช่วยไปหาตลาดให้เราหน่อย เออ ก็ ในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะเป็นอย่างหลังคือเราก็คิดว่าเราเป็นอย่างเงี้ยช่วยไปหาตลาดให้เราหน่อย แต่ว่า ด้วยความเป็นอย่างนี้แหละมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าการคุยกับค่ายเพลงค่ายมันเป็นเรื่องยากเพราะว่า มันเป็นการเอาแต่ใจตัวเองมากนะแล้วก็ดูเหมือนว่า มันถ้าไม่มีชื่อเสียงมากพออะไรเงี้ยเขาก็ไม่มั่นใจหรอกว่าไอ้สิ่งที่เราทำออกไปอ่ะมันจะโดนใครแล้วมันจะมีลูกค้ามากขนาดไหนแล้วก็จะมีคนเชื่อในแมสเสจเราขนาดไหนอะไรเงี้ย
ในยุคนี้เนี่ย ทุกอย่างมันขายยากขึ้น มัน เพลงมันไม่ได้ขายมาแต่ก่อนแล้ว ถ้าคุณจะทำวงดนตรีให้ขายได้ให้ทำเป็นอาชีพได้ คุณมีโชว์ที่ดีหรือเปล่า คุณมีโชว์ การแสดงสด ที่จะทำให้ลูกค้าตามผับตามบาร์ซื้อคุณไปเล่นดนตรีที่ผับเขาหรือเปล่า คุณไปถึงผับแล้วคุณได้ไปเล่นที่ผับแล้วก็จริงอ่ะเพราะแน่นอนค่ายเพลงก็ต้องส่งคุณไปในฐานะวงโปรโมทอยู่แล้วถ้าคุณได้ไปเล่นมีโอกาสได้ไปเล่นแล้ว คุณเล่นได้ดีหรือเปล่าคุณมัดใจลูกค้าที่มาเที่ยวผับได้หรือเปล่าคุณรับมือกับ การที่วงคุณเล่นเพลงแนวเรเก้แต่ถ้ามีคนขอเพลงเราและนายของโลโซ คุณจะเล่นให้เขาได้หรือเปล่า ถ้าคุณเล่นได้ และลูกค้าเขาชอบคุณในครั้งต่อไปเขาจ้างคุณอีกอะไรเงี้ยรับมือกับความเรื่องมากรับมือกับการที่คุณจะขายเพลงไม่ได้เลยแน่ๆแต่ คุณก็อาจจะขายโชว์ไม่ได้เลยด้วย ถ้าโชว์คุณไม่ได้ดีหรือว่าอะไรแต่ถ้าคุณมีหัวคิดมีประสิทธิภาพในการทำโชว์ที่ดีหรือว่าอะไรที่ดี คุณก็ทำได้
แต่เมื่อเราอยากจะหาเงินจากการเล่นดนตรีจริงๆอะผมว่า ค่อนข้าง เสี่ยงที่ทำให้เพลงคุณภาพด้อยลง เพราะเราพยายามจะเดาคนอื่นเดาตลาด ว่าเขาชอบอะไรกันอยู่ ซึ่งพอคุณเดาแล้วคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวคุณ ซึ่งมันก็นำไปสู่เพลงที่ ไม่ค่อยดีเพราะคุณไม่ได้อินกับมัน
ถ้ามันเป็นอาชีพได้มันคง happy มากๆอะเพราะว่าเราได้เล่นดนตรี เราได้ทำงานที่แบบเรารักมากๆอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรกับมันมากอะไรเงี้ย ได้ตังค์ด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยก็ภาระมันก็มาตามหลังมาทุกคนแหละเดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวมีเมีย เดี๋ยวมีหนี้สินอะไรมาผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรก็ว่าไปมันจะแบบ มันจะไม่ใช่ เล่นดนตรีเพื่อสนุกสนุกเหมือนแบบเด็กๆแล้วอ่ะ มันก็จะแบบ ถ้าไม่เล่นดนตรีเลี้ยงชีพก็ต้องทำอย่างอื่นเลี้ยงชีพอ่ะ
มันเหมือน คือด้วยความที่เราไม่เคยตั้งต้น ว่าเราจะทำเงินกับมัน คือแต่ได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเหมือนมองว่า คือมันยังไม่เคยมองเลยตั้งแต่ชุดแรกไม่เคยมองว่าจะได้เงินจากมันเลย แค่ คือถ้ามองงั้นมาแต่แรก คือเพลงมันจะไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน เพราะตอนนี้คิดแค่ว่า ไอเดียหลักสุดเลยก็คือ ทำเอาไว้ฟังเองตอนแก่ ซึ่ง เพราะนั้นทุกเพลงอ่ะมันต้องเป็นเพลงที่ เราต้องชอบมันก็คือเราต้องภูมิใจกับมันจริงๆหมายถึงว่า เราสามารถหยิบมาฟังตอนแก่เราบอกตัวเองได้ว่าแบบ นะเนี่ยมึงทำดีที่สุดแล้วณวินาทีนั้นในอายุนั้น แล้วก็บันทึกเอาไว้ว่าแบบ ตอนนั้นเราเล่นได้อย่างนี้ไอเดียเท่านี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่เคยนึกถึงเรื่องเงินเลยทีนี้มันก็ส่งผลมาเรื่อยๆแหละ โดยจริงๆแล้ว ถึงต่อให้แบบใครบอกเฮ้ยจิตอยู่มานานแล้วเป็นแบบเป็นอินดี้ที่ ค่อนข้างจะมีแฟนเพลงเยอะประมาณหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันอยู่โดยการเลี้ยงชีพมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยสำหรับเรานะ
เมื่อก่อนเราจำได้เราซ้อมได้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งสองครั้งเลยอ่ะ แต่ว่าช่วงนั้นมันก็จะมีปัญหาหนึ่งไม่เป็นเรื่องเวลาแต่ปัญหาเรื่องเงินคือเวลาซ้อมเนี่ยก็ต้องนั่งรถเมล์ไปซ้อมต้องหาข้าวกินก่อนซ้อมไปนั่งกินโรตีกันหลังซ้อมค่าห้องซ้อมก็แพงอะไรเงี้ยก็ต้องค่ารถเมล์กลับบ้านอีก ก็จะมีค่าใช้จ่ายนั้นซึ่งสมัยเราไม่มีเงินฮะมันก็จะยากเรื่องนี้เพราะว่าเราก็ไม่มีเงินในการ support ตรงเนี้ยแล้วก็เราก็ต้องเอาเงินส่วนตัวที่ได้จากแม่มาเดือนละ ไม่กี่พันอะไรเงี้ย มาเจียดเข้าตรงเนี้ยซึ่งจริงมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มมีเงินและเริ่มซื้อกีตาร์ Gibson มาใช้ได้ เริ่มมีรถขับไปซ้อม แต่ปัญหาใหม่ก็คือเราก็ต้อง ทำงานอะเพื่อแลกกับเงิน เนี่ยอย่างตอนนี้เราก็ใช้เวลางานมาทำ <laughs> อะไรที่ไม่ควรทำนะครับ <laughs> จริงๆตั้งแต่เราเริ่มทำภูมิจิตมาเราไม่เคยนึกว่าเราจะเล่นดนตรีทุกวันอ่ะ คือเราอยากเล่นดนตรีเพราะว่าเราอยากเล่นอ่ะ แต่เราก็เรียกมันว่างานนะเพียงแต่ว่าเรานึกภาพตัวเองที่แบบเป็นนักดนตรีอย่างเดียวไม่ออกอ่ะ เรารู้สึกว่าโลกนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้เยอะอ่ะ และถ้าเราเล่นดนตรีอ่ะ เพลงเราอาจจะไม่ลึกซึ้งขนาดนี้ก็ได้เพราะว่าเรารู้แต่เรื่องดนตรีอ่ะ แต่พอเราเรียนคณะที่ต่างกับเพื่อนๆนักดนตรีทำงานที่ต่างกับเพื่อนๆนักดนตรี อ่านหนังสือที่ต่างจากเพื่อนๆนักดนตรีอะไรเงี้ยเพลงเรามันเลยมีมุมมองอีกแบบไงเพราะว่าเรามี material ในการใช้ชีวิตอีกแบบ จริงๆเราก็ต้องขอบคุณ การมีชีวิตประจำวันนี่แหละที่ทำให้เราอะ มีทัศนคติอีกแบบหนึ่ง
วันนี้กำลังจะไปหัวลำโพงครับเอาเสื้อ ไปส่งให้ลูกค้าที่สระบุรีครับ พ่อทำโรงงานสกรีน เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเท่าไหร่หรอกก็ทำทำทำไปเรื่อยพอจนถึงแบบ ช่วงทำห้องซ้อมมันว่างมากไงก็เลยแบบ พอเริ่มหาลูกค้าเริ่มอะไรจริงจังเฮ้ยมันได้เงินว่ะ มันเห็นเงินเหมือนกันอะไรเงี้ย สุดท้ายตอนนี้ก็คือพอปิดห้องซ้อมไปเราก็ลุยทำสกรีนอย่างเดียวเลย เรารู้สึกเหมือนทำงานผ่านเน็ต คือแบบ เรานั่งอยู่แต่หน้าคอมเลยอะแล้วก็ โทรสั่ง โรงงาน ให้ทำงานตามนี้ในเวลานี้แล้วเราจะได้โทรสั่งให้มอไซค์ ไปเอางานเพื่อเอาไปส่งลูกค้าเวลานี้อะไรเงี้ย รอลูกค้าโอนตังค์ปุ๊บ เราก็เอาตังค์ มาโปรยเหมือนในโฆษณานะครับ จริงๆพวกนั้นเขาก็อาจจะทำงานเหมือนผมก็ได้ครับ
ในนามบัตรเขียนว่า technician engineer ก็ช่างธรรมดาแหละ ช่างวิศวกร อะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็จะ หลายอย่างหน่อยคือก็ดูแลโปรเจกต์ด้วยอะไรเงี้ย แบบพยายามทำงานให้ทันเวลาแล้วก็ บางครั้งก็ต้องไปคุยลูกค้าดู requirement ว่า จะเอาเครื่องจักรแบบไหนทำอะไรได้ พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องคุยกับดีไซเนอร์ว่าเฮ้ยเนี่ยลูกค้าอยากได้แบบนี้ ต้องดีไซน์มันยังไงเพื่อให้มันทำงานได้ตามนั้น
เรารู้สึกว่า เราเริ่มเล่นดนตรีแล้วเป็นอาชีพได้ก็ตอนที่เรามาเล่นดนตรีกลางคืน เล่นดนตรีประจำเราไม่เคยอยากเล่นดนตรีประจำเลยไม่เคยอยากเล่นดนตรีตามผับตามบาร์เลยรู้ตัวอีกทีแล้วก็มาเล่นดนตรีแล้วตอนนั้น เราเรียนกลองที่ศิลปากร แล้ว เล่นแจ๊ส ก็เลยไปตีกลองกับรุ่นพี่เพื่อเล่นวงแจ๊ส แต่ก็เล่นเพลงทั่วไปด้วยแหละ นั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเล่นดนตรีเป็นอาชีพจำได้ว่า ได้เงินทั้งเดือนเนี่ยไม่ได้นับหรอกแต่รู้ว่ามันเยอะมาก โอ้โหรู้ว่าแค่ว่ามีเล่นดนตรี เกือบทุกวันน่ะและได้วันละพัน 2,000 1,000 2,000 1,000 2,000แต่เชื่อไหมว่าไม่เคยเก็บเลย เพราะว่า เรายังมีพ่อที่คอยจ่ายค่าเทอมให้เรา เรายังมีพ่อที่ให้ตังค์เรานั่งรถมาโรงเรียน ตอนนั้นก็ใช้ดูหนังฟังเพลงกินเที่ยวช็อปอย่างเดียวเลยหมดไปกับ4อย่างเนี้ยหนังเพลงหนังสือเกม หมดไปเยอะมากหมดไปเพียบซีดีเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยมีทุกแผ่น พวกแบบวงโดยเฉพาะวงไทยนะเราซื้อทุกวงทุกแผ่น อะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไว้ตลอดปัจจุบันนี้หายไปแล้ว ไม่ได้เก็บไปแล้วอะไรแบบเนี้ยมันก็หล่อหลอมมาตรงนั้นนั่นคือจุดที่เราเริ่มรู้ตัวว่าการเล่นดนตรีคืออาชีพตอนนี้หลังจากที่เพิ่งตกงานประจำไป ก็ ทำถือว่าเป็น freelance เต็มตัวแล้วก็ทำพวกเพลงประกอบโฆษณารับผลิตงานทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับด้านเสียงอะไรเงี้ยแต่จะหนักตอนนี้จะเน้นหนักไปทางสกอร์เพลง พวก โฆษณาแล้วก็ ซีรีส์ ภาพยนตร์ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในฝั่งของเล่นดนตรีกับ ภูมิจิตสุปกลาแล้วก็แสงระวี
อย่างผมเป็นช่างภาพซึ่งเป็นอาชีพที่ ผมชอบด้วยอะไรเงี้ย แล้วมันก็ อย่างตอนนี้ก็มันก็เริ่มทำเขาเรียกอะไร ผลตอบแทนได้ค่อนข้างโอเค ก็ happy ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำสิ่งที่ชอบด้วย เพราะฉะนั้น ดนตรีก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเหมือนเดิมก็คือว่าเราอย่าไปหวังเงินกับมันเราทำให้มัน เอาไว้ฟังเองตอนแก่แล้วก็แบบสุดท้ายแล้วเพลงมันทำหน้าที่ของมันเอง เพราะไม่งั้น สมมติเราคิดเรื่องทำเงินมาตั้งแต่แรกนะเราว่าดีไม่ดีเราอาจจะไม่มีแฟนเพลงในชุดแรกก็ได้ เราจะกลายเป็นวงที่แบบเหมือนแบบอาจจะป๊อปป๊อปสักช่วงหนึ่งแล้วคนก็จะลืมไปในเวลาแบบ ไม่นานอ่ะ
เราเคยโพสต์ไว้ใน status Facebook ว่า Body Slam เป็นเหมือน ความหวังของวงการเพลงไทยตรงที่ว่าเราดีใจมากที่ Body Slam ทำเพลงอย่างธรรมชาติออกมาแล้วคนเหวอกันว่าเฮ้ย ทำไมมันแบบโหแบบนี้อะไรเงี้ยทำให้เด็กต้องมานั่งแกะเพลงแบบ Body Slam หรือว่าอะไรเงี้ย มันเป็นการเปิดยุคมันเป็นการเหมือนแบบว่า educate คนฟังไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะคือตอนนั้นเรามองอย่างนั้นนะแต่พอเกิดเหตุการณ์ที่ว่าในเรื่องของคอนเสิร์ตธรรมชาติมันต้องล่มไปเนี่ย มันทำให้เรามองแล้วว่า วงการเพลงไทยน่าเป็นห่วง วงการเพลงไทยน่าเป็นห่วงมากตอนแรกเราเหมือนมองว่ามันพอจะเห็นแสงสว่างว่าจะต้องแบบ เฮ้ยมันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะอะไรเงี้ยคนเริ่มเปิดรับบอดี้สแลมมาแบบนี้คนก็เปิดรับเว้ยอะไรเงี้ยที่ไหนได้จริงไม่ใช่เลย คนก็ยังมองว่า บอดี้สแลมก็คือ จะรอแค่เธอถึงแม้ใครหาว่างมงายไม่ผิดใช่ไหมที่เธอ บอดี้สแลมคืองมงายบอดี้สแลมคือหวั่นไหวบอดี้สแลมคือความเชื่อคือเพลงอัลบั้ม Believe หรือว่าอะไรอย่างนั้นที่ยังเป็นแบบ ในส่วนยุคเก่าๆอยู่ มันบอกให้รู้แล้วว่า ในยุคนี้เนี่ย คนจะจ่ายเงินเพื่อ ดนตรีเนี่ย ยากมาก
อีกทางหนึ่งเลยคือทำเพลงให้มันดีที่สุด แล้วก็หวังว่าเพลงมันจะทำงานของมันเอง เพราะเราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วว่า เพลงหลายๆเพลงจากค่ายที่ดังใหญ่ๆเลย เขาโปรโมทตลอดเวลาแต่ก็อาจจะดังสู้เพลงที่แบบอยู่ๆมาจากไหนไม่รู้ไม่มีค่าย ก็ได้ อาจจะสู้ไม่ได้เลยเพราะว่า สุดท้ายเพลงมันทำงานของมันเองคนไม่ได้เลือกฟังเพราะว่าคุณโปรโมทเยอะ โปรโมทเยอะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วเพลงมันขายของมันเองและอย่างน้อยๆสุดท้ายเราก็ได้เพลงที่เราชอบโดยไม่มีใครมา คอยชี้ว่าต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมว่าโอเค
เราไม่ได้คิดว่า 10 ปีเราจะเห็นอะไรอ่ะ แต่เรารู้ว่า สิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันจะมีผลไปอีก10 ปี ดังนั้นเป้าหมายของวงการดนตรีของเราจริงๆนะคือเราแค่ ทำวินาทีที่เราเป็นศิลปินน่ะให้มันดีที่สุด แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอีก10 ปีอ่ะมันจะเป็นยังไง
คือมันไม่ผิดที่เราจะเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันนะในแง่หนึ่งหรือแบบว่า จะไปแต่ว่ามึงจะเป็นอะไรก็ได้มันผิดถ้ามึงไม่ตั้งใจทำมัน ไม่ได้ โอเค
ประหลาดประหลาดเยอะ
เช้าที่ตื่นขึ้นมาจากความอ่อนล้า
ชอบเดิน ของผมเดินอะไรเงี้ย
เช้าที่ตื่นขึ้นมาจากความสับสน จากคืนที่แสนมืดมน
สวัสดีครับ
จากตัวตน
ครับ ครับ
ของเรา
อ๋อ
แต่ชีวิตเรายังมีอยู่แม้จะพ่ายแพ
คือ้ถ้ามาตอนเช้าเนี่ยจะมี
และตัวเรา
เราทำงานเยอะมาก แต่ตอนนี้งานส่วนใหญ่ค่อนข้าง
ของเราก็อ่อนแรงลง
เสร็จแล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งเข้ามาช่วย ไวริ่งสายไฟ
ทำให้ฉันเข้าใจไม่มีอะไรมั่นคงฉันนั่งลง เพื่อทบทวน อาจเคยแพ้และเสียใจ แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ลองลุกขึ้นยืนใหม่ อย่ายอมแพ้และข้ามมันไป
Bangkok Fever กับฟาร์ลอสมันเหมือนแบบใช้ชีวิตปกติอะแล้วจบไปใช้ชีวิตไม่ปกติอะ
สิ่ง ที่เราหวังยังอยู่ไม่ไกล
แต่ว่าแม่งเหมือนอันเนี้ยเหมือนใช้ชีวิตไม่ปกติมาแล้วอะกำลังหาทางกลับไปเป็นคนปกติ
ผมมากับพี่เจฟฟี่
โอเคแน่นอนอยู่แล้ว
อย่าไปเล่นลิ้นคนไว้มาต่อขอโทษทีโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับเพลงของพวกเรามาโถเอ้ยบ้าไปตลาดแล้ว
มนุษย์ กับความตรอมตรม